สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะ Lady Slipper นะคะหรือรองเท้านารีเป็นกล้วยไม้ที่มีความสวยงามมากแล้วก็หายากมากทีเดียวค่ะวันนี้จะพาไปชมรองเท้านารีเหลืองกระบี่นะคะซึ่งมีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศไทยนอกจากว่าจะเพาะขยายพันธุ์เพื่อธุรกิจแล้วเนี่ยนะคะก็ยังเป็นการอนุรักษ์เพื่อสืบสานตำนานของรองเท้านารีค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้เดินพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สวนของคุณหมูนะคะมาชมความสวยงามของเหลืองกระบี่พร้อมกับถ้วยรางวัลเยอะแยะเลยทีเดียวอยากให้คุณหมูเล่านิดนึงค่ะว่าเขามีความเป็นมายังไง
อ๋อหรือกระบี่ก็เป็นไม้ไทยบ้านเรานี่แหละครับ
ค่ะ
ซึ่งมีแหล่งกำเนิดอยู่ทางภาคใต้
ค่ะ
นะครับก็จะมีเหลืองกระบี่กับเหลืองตรัง อยู่ในแหล่งเดียวกัน
อ๋อเหรอคะแล้วก็เห็นบอกว่ามีพบบนภูเขาหรือไงฮะ
ครับ ก็เป็นเขาหินปูนนะครับครับผมกลางทะเล
เขาหินปูนด้วยใช่ไหมคะ แล้วเราสามารถจะปลูกที่อื่นได้ไหมคะ
ได้ครับทั่วประเทศไทยเลยครับ
สามารถจะปลูกได้ยากไหมคะเลี้ยง
ได้ครับ ไม่ยากเลยครับ
ไม่ยากเลยนะน่าสนใจงั้นเราไปชมความงดงามของเหลืองกระบี่ค่ะ รองเท้านารีเหลืองกระบี่นะคะก็จะออกดอกมากในช่วงปลายเดือนมกราคมไปจนกระทั่งถึงเดือนมีนาคมค่ะก็เป็นกล้วยไม้ที่มีดอกเดียวดอกจะบานนานประมาณ 1-2 เดือนนะคะกลีบเนี่ยค่อนข้างแคบเมื่อเทียบกับรองเท้านารีชนิดอื่นกลีบบนมีริมสีขาวตรงกลางก็จะมีสีเขียวและมีจุดสีน้ำตาลม่วงขนาดใหญ่กลีบในแคบริมกลีบนั้นก็เป็นคลื่นเล็กน้อยค่ะกระเปาะหรือที่เรียกกันว่าหัวรองเท้านั้นก็จะมีสีเหลืองอมเขียวผิวเป็นมันเงางามทีเดียวค่ะ
รองเท้านารีเหลืองกระบี่นะคะ จะมีลักษณะดอกที่ดีก็ต่อเมื่อมีลักษณะดอกที่ใหญ่สมบูรณ์ค่ะ แล้วก็ balance กันดอกจะต้องมีสีสันที่สด แล้วก็มีลายเต็มดอกค่ะ
กล้วยไม้รองเท้านารีส่วนมากก็จะนิยมเลี้ยงกันเป็นต้นแต่สำหรับเหลืองกระบี่จะนิยมเลี้ยงเป็นกอเพื่อความสวยงามเนื่องจากเป็นกล้วยไม้ที่แตกหน่อและออกดอกเก่งโดยมักจะเจริญเติบโตเป็นกอใหญ่และออกดอกครั้งละหลายช่อดอกการขยายพันธุ์ในธรรมชาตินะคะก็จะอาศัยส่วนที่เรียกว่ากระเป๋าหรือกระเปาะเป็นตัวรองรับน้ำฝนซึ่งจะนำพาเอาเกสรตัวผู้ให้ไปผสมกับเกสรตัวเมียที่อยู่ในดอกเดียวกันค่ะ แหมนี่ต้องเรียกว่าเหลืองกระบี่บานที่สวนคุณหมูจริงๆนะคะมันสวยงามมากถ้าอยากเป็นเจ้าของต้องเลือกอะไรฮะต้องดูอะไรตรงไหน
ดูขนาดดอกแล้วก็ ดูหลังคาดอกให้มันใหญ่ๆครับ
ค่ะ ให้มันใหญ่ๆแล้วจริงๆแล้วเราขยายพันธุ์เพื่อการอนุรักษ์เหรอฮะ
โดยการผสมพันธุ์เทียมนะครับ แล้วฮะ
คืนสู่ป่ายังไงฮะ
คืนสู่ป่าก็คือนำต้นเล็กกลับไป
ค่ะแล้วได้ไหมคะมีอนาคต
ได้ครับ
ได้นะคะก็คงต้องช่วยกันเพราะว่ารองเท้านารีเหลืองกระบี่นี่ถิ่นกำเนิดในเมืองไทยนี่เองนะคะสวยงามจริงๆค่ะอยากได้ข้อมูลขอนเข้ามาวันนี้คงต้องลาแค่นี้พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ